The Gentry Sukhumvit -Bangna โครงการคุณภาพจาก เอส ซี Asset สัมผัสนิยามของชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติ เสน่ห์ของการอยู่อาศัยอย่างเหนือระดับบนทำเลสุขุมวิท หกสิบแปด กับบ้านเดี่ยว สาม ชั้น พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร พื้นที่หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ สี่ คัน และยังมี อี วี Charger สำหรับรถไฟฟ้า ส่วนนอกบ้านที่เป็นมุมพักผ่อนหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง ในส่วนนี้จะมีประตูกระจกบานใหญ่ที่สามารถเข้าภายในตัวบ้านได้อีกหนึ่งทาง โครงการนี้มีเพียง สิบเจ็ด ยูนิต ที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา สำหรับประตูหน้าบ้านเมื่อเข้ามาก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่น และส่วนรับประทานอาหาร ให้ความรู้สึกโอ่อ่ากว้างขวางด้วยเพดานแบบ Double Volume นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับเคาน์เตอร์บาร์ ตู้ และชั้นสำหรับวางเครื่องครัว มากันต่อที่ห้องครัวขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่สำหรับจัดเตรียมอาหารอย่างครบครัน โซนนี้เรียกได้ว่าเป็นความสุขของคุณแม่บ้านหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ต่อจากห้องครัวจะเป็นโซนสำหรับซักล้างที่อยู่ภายนอกตัวบ้าน ซึ่งจะมีห้องเล็ก ๆสำหรับวางเครื่องซักผ้าหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และเราจะไปกันต่อกับอีกหนึ่งห้องนอนที่เปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องฟิตเนสเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัย ในห้องนี้จะมาพร้อมกับหนึ่งห้องน้ำที่แยกโซนเปียกและโซนแห้ง ภายในตัวบ้านมีทั้งบันไดและลิฟท์ที่เชื่อมต่อระหว่างชั้น หนึ่ง ถึงชั้น สาม เมื่อขึ้นมาที่ชั้น สอง ประกอบไปด้วยหนึ่งห้องนอนที่เปลี่ยนฟังก์ชันจากห้องนอนเป็นห้องทำงาน
แรก
เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้อยู่อาศัย ให้ทุกพื้นที่สะท้อนความเป็นตัวคุณ พื้นที่แห่งความสงบมาพร้อมกับระเบียงที่สามารถเดินออกไปชมวิวธรรมชาติ บรรยากาศแวดล้อมอันเงียบสงบ และยังมีห้องน้ำภายในตัว ที่แยกทั้งโซนเปียกและโซนแห้ง นอกจากห้องทำงานแล้ว ยังสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องอื่น ๆ ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัย ถัดมาเราจะพบกับพื้นที่แห่งการพักผ่อนในการสร้างบรรยากาศของครอบครัว ที่ทำให้คุณผ่อนคลายและดื่มด่ำกับความเป็นส่วนตัว ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบและอบอุ่น กับ The Gentry ที่ผสมผสานการออกแบบและใส่ใจทุกรายละเอียด ด้วยเพดานแบบ Double Volume ทำให้พื้นที่ภายในตัวบ้าน ได้รับความปลอดโปร่งจากแสงของธรรมชาติ สร้างความเป็นมิติที่หรูหราอย่างเหนือระดับ ภายในชั้นสองยังมีอีกหนึ่งห้องนอนขนาดใหญ่ที่ออกแบบและตกแต่งอย่างปราณีต พร้อมพื้นที่ใช้สอยที่โปร่งโล่ง และแสงธรรมชาติที่ส่องผ่านจากประตูกระจกบานใหญ่ ที่สามารถออกไปยังระเบียงส่วนตัว ภายในห้องน้ำมาพร้อมอ่างอาบน้ำที่ให้คุณได้ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าจากการทำงานตลอดทั้งวัน ขึ้นไปอีกชั้นด้วยลิฟต์ส่วนตัว และนี่คือชั้น สาม ประกอบไปด้วยห้องอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องแต่งตัวหรือห้องพระก็ยังได้ และถัดมาอีกหนึ่งห้องนอนที่ออกแบบอย่างลงตัว ทั้งแสงธรรมชาติและสัดส่วนที่พอเหมาะทำให้ห้องนี้เหมาะทั้งสำหรับสมาชิกในครอบครัว หรือแขกคนพิเศษที่มาเยือน แม้จะไม่ใช่ห้องนอนหลัก แต่ก็ไม่ลดทอนความพิถีพิถันในรายละเอียด เพื่อรองรับทั้งความสะดวกสบาย และบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง ปิดท้ายด้วยห้อง Master Bedroom ต้อนรับด้วยห้อง Walk-in Closet ขนาดใหญ่ พร้อมพื้นที่จัดเก็บที่กว้างขวางและเป็นระเบียบ และห้องน้ำในตัวที่มาพร้อมอ่างอาบน้ำและพื้นที่ shower แยกทั้งโซนเปียกและโซนแห้ง ไม่ใช่เพียงแค่ห้องนอน แต่นี่คือพื้นที่ที่ให้คุณได้หยุดพักจากโลกภายนอก ตอบโจทย์ทั้งสไตล์และฟังก์ชันอย่างไร้ที่ติ และผ่อนคลายไปกับพื้นที่สวนส่วนกลางที่ได้รับแรงบันดาลใจจากป่าสนที่สมบูรณ์ของประเทศสวีเดนสระว่ายน้ำระบบเกลือ บริเวณชั้นสองของ Clubhouse มีทั้งห้องประชุม Co-working Space และโซนฟิตเนส ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างแท้จริง เพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรถึงทางด่วน ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สี่ ที่จอดรถเริ่มต้น ห้าสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท